Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory. Cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat. Play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today.
สวัสดีครับผมทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ แปลงนี้ก็จะเป็นงานแก้ สระน้ำนะครับผม คลิปนี้จะอธิบายยาวนิดนึงนะครับ ก็แปลงนี้นะครับลูกค้าเคยติดต่อให้มาเสนอราคาออกแบบนะครับ ผมก็ได้เข้ามาวัดที่นะครับเช็คระดับความสูง คำนวณสระว่าต้องใช้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ทำแบบออกมาเป็นสองแบบนะครับก็จะมีอันนี้เป็นแบบแรกนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นแบบที่สองนะครับ ก็ลูกค้า เลือกมาแบบหนึ่งนะครับ ก็มาถึงตอนเสนอราคานะครับ ก็คุยกันไม่ลงตัวเรื่องราคานะครับมีการ ต่อรองอะไรนิดนึงนะครับซึ่งมันก็ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน ทีนี้ก็ได้เป็นรถชาวบ้านนะครับเป็นรถพื้นที่เขาเข้ามาทำนะครับ พอทำไปก็มีปัญหากันนะครับ มันไม่จบนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ คือเขาต้องการให้รถอะวิ่งจากแปลงอะวิ่งรถยนต์นะครับวิ่งไปถึงท้ายแปลงได้ท้ายแปลงก็จะซอยเป็นร่องสวนนะครับ ตอนนี้มันวิ่งไม่ได้นะครับมันเหลือแคบจัดนะครับ เพราะว่าเขาเผื่อระยะตะพักปากสระไว้น้อยนะครับคือ ผู้รับเหมาที่เขามาทำไว้นะครับ แล้วก็แนวสระ slope นะครับมัน ไม่ไม่ตรงนะครับเหมือน เขาคงไม่ได้วัดอะไรเงี้ยนี่เราก็ไม่อยากไปโจมตีเขานะครับ มันก็จะเห็นว่ามันจะโค้งย้วยไปเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ บางช่วงก็กว้างบางช่วงก็แคบนะครับคันสระ ถ้างานแบบนี้ต้องบอกตรงว่ามันจะเป็นงานแก้ค่อนข้างยากนะครับ ผมก็บอกเจ้าของที่ไปตรงๆว่าอ่ามันจะมีตะพักที่เป็นสอง step แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถ้ามีรถมันไม่พอวิ่งนะครับ คือแบบต้องแบดินให้กว้างแล้วก็ slope ลงสระไปเลย มีตะพักไม่ได้ สองนี้ก็อยากแบบให้เอาดินขุดให้ลึกเรามาต่อ อันนั้นผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเป็นเราเอาดินใหม่มาทับแล้วมันเป็นแนว slope ที่ลาดเอียงครับโอกาสที่มันจะสไลด์ตัวสูงมากนะครับ ต่อให้แล้วอัดดินแน่นแค่ไหนมันก็ไม่ค่อยอยู่นะครับถ้าทำแบบนั้นนะครับ แล้วสระ สระเขา ที่ผม อ่าส่งขึ้นแบบให้ดูตอนแรกครับสระผมจะขุดใบไม่ใหญ่นะครับแต่เน้นความลึกแต่เนี่ยเขา เปิดสระไปกว้างมากเลยนะครับ กินพื้นที่เยอะกว่าโคกอีกนะครับแล้วก็ความลึกเขาขุดตื้นนะครับขุดแค่สองเมตรกว่าเอง มันก็เลยทำให้สระดูใหญ่นะครับ สองที่ก็บอกว่ามันมีวิธีแก้แบบไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ก็บอกตรงว่ายากนะครับเพราะว่ามันมันขุดไปแล้วนะครับ ก็เลยแนะนำว่าอ่าเราขุด เพิ่มความลึกไหมเราก็ตั้งสันดินกลางเพื่อแบ่งสระให้เป็นสองใบ จะได้จัดการระบบน้ำจะได้ง่ายนะครับ อาจจะมีไปตั้งกระท่อมกึ่งกลางสระไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ถ้าคิดว่าอยากจะขุดให้ลึก อ่าขุดให้ลึกฝั่งหนึ่งแล้วมันกบฝั่งตื้นอันนี้มันไม่ได้นะครับมันเป็นเป็นไปได้ยาก เพราะแล้วก็ดินมันไม่พอด้วยนะครับ ก็เลยเลือกเป็นเดี๋ยวกั้นคันสระขวางกลางเอานะครับ ตอนนี้สระมันยาวอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับ ก็ต้องขึ้นคันสระกลางนะครับอันนี้ก็เป็น มันก็อันนี้ยังผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เรื่องการขุดนะครับอยากจะแนะนำไว้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าขุดมันเสียไปแล้วมันมันแก้ยากนะครับเพราะว่า เรื่องของความแน่นนะครับเรื่องของความแน่นของดินนะครับ มันหายไปนะครับการที่เราจะเอาดินมาทับมาต่ออย่างเงี้ยนะครับแล้วยิ่งเป็นแนว slope ของสายเงี้ย โอกาสที่จะอยู่มันน้อยมากครับ ตอนนี้ผมก็ให้เขามาดูดน้ำออกนะครับเพราะว่าผมต้องลงไปที่ก้นสระนะครับ เพื่อลงไปเพิ่มความลึกนะครับแล้วก็ตั้งคันสระกลางนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นงานซอยร่องสวนนะครับ เนี่ยครับมันเหลือแค่ช่วงนี้มันเหลือแค่สามเมตรนะครับจากจากขอบที่ขอบที่คือริมน้ำเลยครับมันถึงแค่สันนี้เหลือแค่สามเมตรรถยนต์ไม่สามารถวิ่งได้นะ วิ่งได้ก็ ยังไงก็น่าจะล่วงน้ำนะครับล่วงเหมือง อันนี้บนโคกเขาก็เจ้าของอ่าผู้รับเหมาเก่าเขาก็ทำไว้โอเคนะครับผมก็จะไม่ได้ยุ่งอะไรกับทรงโคกบนโคกนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เรื่องแบบนี้มันอะไรก็ผิดพลาดกันได้นะครับ อันนี้ที่ผมเข้าใจนะผมน่าจะประมาณว่าเขาอยากจะ เล่นเป็นสภาพแบบขั้นบันไดนะครับก็คือไล่เป็น step step ลงไปนะครับ อ่าอันนี้ก็ของผมก็จะทำการที่เห็นคนขับกำลังเกาแนวนั่นคือเกาทำแนว slope ใหม่นะครับเพราะว่า slope มันโค้งไปโค้งมานะครับผมก็ มาจับแนวใหม่นะครับขึ้นใหม่รีดอัดดินใหม่ทั้งหมดครับรอบขอบสระนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับ ว่าแก้แล้วจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับ ครับผมก็สำหรับงานแก้แปลงนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกก็ ขันสารนี้แทบเดินไม่ได้นะครับ ก็มีสันกลางนะครับความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะครับโดยใช้ ดินจากสองบ่อ หัวท้ายนี้นะครับ สองบ่อหัวท้ายนี้ เหวี่ยงขึ้นมาทำสันกลาง ขุดบ่อนี้เหวี่ยงขึ้นมาขุดบ่อนี้เหวี่ยงขึ้นมาแล้วก็เกลี่ยอัดสันกลางนะครับ ก็ <laughs> กว่าจะเสร็จได้ก็กินเวลาไปหลายวันเกินคาดนะครับเพราะว่า เจ้าของเขาไปปล่อยน้ำซะก่อนครับทีแรก ทีนี้ดินที่มันเคยแห้งอยู่นะครับ มันเลยมีน้ำมันมีความชื้นนะครับแล้วดินมันเป็นดินร่วนปนทรายด้วยนะครับ มันจะขึ้นรูปยากนะครับแล้ว พอเหวี่ยงขึ้นมารถก็จมอยู่บนกองดินที่เหวี่ยงที่ตัวเองเหวี่ยงขึ้นมาอีกนะครับ ก็ทำยากนะครับ แต่ก็จบงานให้เนียนๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็แก้เรียบร้อยนะครับ ผมลองพยายามทำให้มันแบบว่ารถวิ่งได้นะมันสุดท้ายไม่ได้นะพอดีว่าเขาเผื่อระยะ คนขุดคนเก่าเขาเผื่อระยะไว้น้อยจัดนะครับมันเหลือแค่ ตอนนี้ผมทำมันเหลือแค่ประมาณสี่เมตรเป๊ะๆเองนะครับพอ ผมเอา ดินมาเก็บหน้ามันมันก็จะแคบลงอีกเพราะมันสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับซึ่งมันจะแคบมากนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เหมืองน้ำที่เป็นแปลงนาข้าวอีกนะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ได้เยอะแต่ฝั่งนู้นวิ่งได้สบายครับความกว้างสี่เมตรนะครับ แล้วก็จัดการวางท่อน้ำให้ด้วยนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี หกนิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ มันขังพื้นนะครับแล้วผมก็ขัดน้ำจากอีกฝั่งมาไว้อีกฝั่งนะครับเพราะว่าเราขุดบ่อบ่อนี้ก่อนนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปขุดบ่อนู้นแทนนะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งท่อน้ำเข้านะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดน้ำเลยพอดียังไม่ได้ส่งงานเลยรอเจ้าของที่มาตรวจ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร่องสวนนะครับ ร่องสวน ดีนะครับที่รอย ทีมเก่าก็ยังไม่ได้ขุดไว้นะครับเพราะงั้นก็ จะแก้ไม่ได้นะครับร่องสวน ร่องสวนตัวนี้เป็นสเปคร่องน้ำกว้างสองเมตรนะครับความลึกเมตรห้าสิบนะครับ จะเป็นแบบตูดร่องกว้างนะครับ ตูดร่องจะกว้างอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ แปลงปลูกนะครับแปลงปลูกกว้างอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบอ่าแปลงปลูกสี่เมตรห้าสิบ ถ้าดูจากภาพมุมสูงก็จะมองง่ายหน่อยนะ ก็พอขุดแล้วก็จะประ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวางเป็นท่อน้ำเข้านะครับ ท่อน้ำเข้า ฝั่งนี้นะครับเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทราย การพังตัวจะสูงกว่านะครับเพราะว่ามีน้ำจากในนาซึมเข้ามาด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่ว่า เวลาเราขุดมันจะ เป็นแนว slope ยังพอลาดเอียงอยู่นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวสระตามที่บอกครับส่วนตัวโคกที่รถกระบะผมจอดนั้นนั่นก็ไม่มีการปรับแต่งอะไรมากครับ โอเคครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับงานแก้สระน้ำนะครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับบริการรถขุดนะครับโคกหนองนานะครับหรือป่าถมดินนะครับ ภาคกลางนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับหรือว่าอยู่ ภาคอื่น ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับจะโทรหรือจะไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ท่านใดอยากปรึกษานะครับ ยินดีนะครับปรึกษาโทรมาถามแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ มีงบเท่าไหร่ อยากขุดแบบไหนนะครับมาคุยกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ